เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง ไอ้ไข่บ้านบุญให้โชคสามงวดติดต่อกัน มาเล่าให้ฟังกันครับ ฟังจบแล้วกรุณากด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ หลังจากที่กระแสการบูชาไอ้ไข่กำลังมาแรง ประชาชนมากมายหลายท่าน ที่ไม่สะดวกเดินทางไปไกลถึงจังหวัดนครศรีธรรมราช อาจารย์ทศพล จังพานิชกุล จึงได้จัดสร้างไอ้ไข่บ้านบุญขึ้น เพื่อให้ประชาชนผู้ศรัทธา และนักเสี่ยงโชค สามารถเดินทางมาขอเลขเด็ดได้ ที่พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ซอยลาดพร้าว สามสิบเอ็ด กรุงเทพ ซึ่งคนกรุงเทพ สามารถแวะมาที่แห่งนี้ได้สะดวกสบาย ภายในอาคารติดแอร์เย็นฉ่ำ เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางพิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ได้จัดให้มีพิธีเทวาภิเษก ไอ้ไข่บ้านบุญขึ้น โดยนิมนต์พระภาวนาวิสุทธิโสพล หรือหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์อติสกโข เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงคราม และเจ้าอาวาสวัดประดู่พระอารามหลวง อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม มาปลุกเสกเดี่ยว วันนั้นท่านได้นั่งรถตู้สีขาว ทะเบียนฮอนกฮูกวอแหวน หกห้าแปดแปด มาจากสมุทรสงคราม ปรากฏว่า งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลที่หนึ่งออก เก้าสี่ห้า แปดหนึ่งหนึ่ง เลขท้ายสองตัวออก แปดแปด คนที่มาร่วมพิธีถูก แปดแปด ไปมากมายหลายท่าน เพราะเลขท้ายสองตัวที่ออก แปดแปด ไปตรงกับรถของหลวงพ่อพอดี วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณสิริลักษณ์นิราช ได้นำไข่มาหนึ่งร้อยฟอง ชุดทหาร หนังสติ๊กพร้อมกระสุน ไก่ชนหนึ่งคู่ และน้ำแดง มาแก้บนไอ้ไข่บ้านบุญ ที่ช่วยให้ได้รับโชค แปดแปด งวดที่ผ่านมา โดยซื้อเลขทะเบียนรถของพระอาจารย์มหาสุรศักดิ์ที่มาปลุกเสก เมื่อวันเสาร์ที่ สิบห้า สิงหาคม วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณอัญญนัทภูกระทาน หรือคุณหนิง ก็ได้มาแก้บนไอ้ไข่บ้านบุญเช่นกันครับ คุณหนิงเล่าให้ฟังว่า เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม ได้มาร่วมพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลไอ้ไข่ รุ่นรวยทันใจของบ้านบุญบวงสรวง ในระหว่างที่อยู่ในพิธีนั้น ได้ตั้งจิตอธิษฐานกับไอ้ไข่ว่า ถ้ามีโชคลาภในวันรุ่งขึ้น จะมาถวายไก่กับไอ้ไข่บ้านบุญหนึ่งคู่ พร้อมกับน้ำแดง พอผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมา ในช่วงบ่ายของวันที่ สิบหก สิงหาคม ปรากฏว่า คุณอัญญนัทถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว คือ แปดแปด ได้โชคลาภมาจำนวนหนึ่งเกือบ หนึ่งหมื่น บาท จึงได้มาทำตามสัญญาที่ได้บนกับไอ้ไข่บ้านบุญไว้ และจะมาขอรับธูปตัวเลขจากบ้านบุญบวงสรวง ไปจุดเพื่อลุ้นโชคในงวดหน้าอีกด้วย ต่อมาวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลการออกรางวัลที่หนึ่งคือ เก้า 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 เจ็ด เลขท้ายสองตัวคือ เก้า แปด มีผู้ใหญ่ที่ไม่ประสงค์จะออกนามท่านหนึ่ง ได้มาไหว้ขอพรขอโชคลาภจากไอ้ไข่บ้านบุญ ปรากฏว่าโชคดีถูกทั้งสองตัวบนและสองตัวล่าง รับเงินแสนกว่าบาท เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณณัฐวัฒน์ หฤทัยปรีสกุล และคุณระวิสราแซ่หุ่น ได้มาแก้บนกับไอ้ไข่บ้านบุญ ที่ให้โชคลาภจากการจับไข่ได้ เลข ห้าเจ็ด งวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และคุณระวิสราแซ่หุ่น ได้บูชากำไลไอ้ไข่ไปให้เพื่อนที่อยู่ต่างประเทศอีกห้าเส้น เพราะอยากให้เพื่อนได้รับโชคลาภเช่นเดียวกับตนเองพิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์ สนใจลงโฆษณา YouTube Baanboon Channel ติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า ห้า สี่ สี่ สอง ห้า